สวัสดีค่ะวันนี้ อยู่กับช่อง Nantawan Polyiam นะคะ วันนี้เราจะมาพาทุกคนมาเล่นเกม Among Us นะคะฮิตๆอยู่ตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย อาจจะมีเสียงรบกวนขออภัยนะคะ เราขอเลือกเป็นฆาตกร ประมาณ 3 คนนะคะ โอ้โหก็ไม่ได้ในห้องนี้นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงก็ขออภัยนะคะ
Yeah. Girls don't be
นี่นะคะเราก็เข้ามาสู่ห้องนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็น เข้ามาพอดี 10 คนพอดีนะคะฆาตกร 3 คนนะคะทุกคน ฆาตกรมี 3 คน โอ้โหเราไม่ได้เป็นฆาตกรเลย แต่ว่าเราเนี่ยชอบเป็นฆาตกรนะคะ ต้องรีบไปทำภารกิจห้ามให้คนเห็นว่าเราอยู่ไหน เพราะว่าตอนนี้น่ากลัวมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เหมือนจะโดนตัดไฟปะ ไม่แน่ใจค่ะทุกคน ตามลูกศรไป อาจจะช่วยอะไรเราได้นะคะ โอ้ยไฟหายดีแล้วทุกคน ใครมา report ศพเนี่ยยังเล่น ถ้างี้สร้างห้องเองยังดีกว่านะคะทุกคน ใครมา report ศพเนี่ยใครเป็นอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะจะเลือกคนที่ลุ้นสีเขียวอ่ะ ไม่แน่ใจนะแล้วเขาเลือกเราด้วยทั้งที่เราไม่ได้เป็นเลยนะคะทุกคน มาสรุปกันว่าใครเป็น ขออภัยนะคะที่มีเสียงรบกวนนะคะ อาจจะเป็นตอนนี้เป็นเช้าเป็นเสียงไก่นะคะ นนเตะออกไปหนึ่งคนคือสีเขียวนะคะ
You gon' be like cat meow meow meow. Say you make my heart go boom boom pow.
ที่ซ่อมไฟโอ้โหคน โอ้โหกลับไฟกลับมาคืนดีละ ใครไปซ่อมคะเนี่ย อุ๊ย สีแดงเป็นฆาตกรหรือเปล่าทุกคน สีแดงเป็นฆาตกรค่ะทุกคน ทุกคนสีแดงเป็นฆาตกร นี่ ทุกคนสีแดงเป็นฆาตกรเราต้องหนีนะคะทุกคน คือตอนนี้หวาดเสียวมากโอ้โหไฟก็ เหลือเกินนะคะเหลือเกินเหลือเกิน อุ้ยนั่นไงทุกคนเราบอกแล้วนะคะว่าสีแดงเนี่ยเป็นฆาตกร สร้างห้องเองดีกว่าค่ะทุกคน ถ้าไม่มีคนเข้ามานะคะแล้วก็ ออกไปห้องอื่น ตอนนี้นะคะรู้สึกว่ามัน นั่นไงว่าละคน แล้วก็ไม่สร้างห้องแล้วเราจะไปเล่นกันต่อเลย คือเราเนี่ยอยากเป็นฆาตกรมากคือเหมือนยังไงเขาเรียกว่าเหมือนเซียนฆาตกรเนาะ ไปหาห้องอื่นดีกว่า ใกล้จะไปแล้วอะ ห้องนี้กันทุกคน6 คนแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในยานอวกาศนะคะ เขากลับไปแล้ว3 2 1อ้าว ไปเลย อะไร ทุกคนมันแปลกๆ โอเคนะคะ โอ้ยไม่ได้เป็นฆาตกรอีกแล้ว คืออยากเป็นฆาตกรไงคือประเด็นคืออยากเป็นไง ทำภารกิจก่อนค่ะทุกคน โอ้ยใครมานี้นี่
Can we cut closer now? Like cats do meow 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 meow. Wear your heart out of my sleeve and see you
โอเค นี่ภารกิจผ่านไปหนึ่งภารกิจภารกิจต่อไป
Dream of fantasy to be loving you, baby. You say you love me, I say meow meow meow.
โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจ
Yeah.
ออกแล้ว
Girl, it's gonna be the ride or die, baby.
ต่อไปจะเป็นการต่อ
Say good vibes only, everywhere I go.
ไฟ นะคะทุกคน
Let's kick it, girl, you might kill it dough. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the cat, let me take you out. We be like Tom and Jerry, let's go round
รอแป๊บนึง ทำภารกิจนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โหเกินไปเนี่ยจะออกทำไม อันนี้ก็จะเป็นเกมที่สองนะเอ้ย คลิปที่สองนะคะที่เรามาทำคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ <coughs> นั่นแหละค่ะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ รับชมคลิปสนุกๆของเราไปเรื่อยๆนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะคะ คือเรายังทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่าตอนนี้เราเด็กอยู่นะคะก็ อยากทำคลิปนะคะ ห้องนี้เหมือนไม่มีวี่แววที่คนจะเข้ามานะคะเราจะออกกัน โอ้โหสีน้ำตาลไม่แฟร์เลยทุกคน มีแต่สีไม่สวยเลยทุกคนค่ะ เมื่อไหร่จะได้เป็นฆาตกรสักทีเดี๋ยวไปเล่น4คนนะคะทุกคนจะได้เป็นแน่นอนฆาตกร โอ้ยใครมา report ศพอีกแล้วตายแค่คนเดียวเอง มาดูกันนะคะก็เดี๋ยวเราจะลงคลิปก่อนหน้านี้ไปให้แล้วนะคะจะเป็น คลิป อะไรเดี๋ยวทุกคนไปดูเองนะคะ มาเอาเรื่องแล้วเหรอ โอเค เอาคนที่ report ศพเนี่ยเหรอ คนเลือกเรานี่ก็ไม่แพ้เลย ขออภัยค่ะ อันนี้ก็จะเห็นกว้างนิดนึงนะคะเพราะว่าเราเล่นใน iPad นะคะ ไม่ใช่ iPad สิ แท็บเล็ต เรายังไม่มีปัญญาซื้อ iPad นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถเลือก ได้ อะไรเดี๋ยว โดนเตะออกเฉยเลยค่ะทุกคน โอ้โหเกินไปเกินไป เกินไปทุกคน เรา ทำภารกิจได้อยู่ report อีกแล้วเราว่าเราออกดีกว่านะคะ ถ้าเราได้เป็นฆาตกรเมื่อไหร่เราจะหยุดเล่นเมื่อนั้นนะทุกคน โอเค นี่เปลี่ยนสี โอเคเปลี่ยน ขอเป็นฆาตกรนะคะ ขอเป็นฆาตกร ขอเป็นฆาตกร อ๋อทุกคนเราไม่ได้เป็นฆาตกรคือ เราขออนุญาตไม่เล่นแล้วนะคะทุกคน ภารกิจนี้เสร็จก็คือไม่เล่นแล้ว
Yo, girl, it's gonna be like ride or die, baby.
ภารกิจนี้มันทำยังไง
Say good vibes only everywhere I go. Let's kick it, girl, you might kill it, though. Take you places never been before. Don't worry, baby, let's take it slow. Hold my hand and get ready to go. Oh, girl, you're the captain, let me take you out.
ทำอีก สักสองสามภารกิจนะคะก็
We be like Tom and Jerry, let's go round and round. Girl, don't be afraid to hold my hand.
ไม่ใช่
Yeah, you gon' be like cat, meow, meow, meow. Say you make my heart go boom, boom, pow.
ไอ้อะ
Marco Polo, we are up in the stars.
โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบกันไปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย